วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับมารับ หมวกนะครับผมอ่าหมวกฟรีใน Roblox นะครับเป็นหมวกแนวอินดี้นะครับอ่าเป็นหมวกตัดแปะภาพนะเอามา ทำเป็นหมวกใช่นะฮะใน map เอ่อ Spotify Island นะครับวิธีการที่เราจะรับหมวกนะครับก็แค่วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ เข้าไปเล่นในนั้นนะครับผมซึ่ง ผมทำครบแล้วนะครับอันนี้คือผมมาอัดซ่อมนะครับเพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่ผม พูดไม่ครบนะครับในตอนแรกแล้วผมไปตัดต่อคลิปแล้วมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย มาอัดซ่อมนะครับ อ่าใช่นะฮะก็ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะฮะสี่สิบดาวนะครับวิธีการนะครับก็แค่เล่นด่านสิบห้าด่านนะครับยังไงก็ได้ให้ได้ทั้งหมดสี่สิบดาวซึ่งมันจะเต็มที่สี่สิบห้าดาวนะครับผมใช่วิ่งไปตรงนั้นแล้วเข้าเล่นได้เลยนะครับวิธีการ กลับเล่นด่านใหม่นะครับเพียงแค่กดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับสามปุ่มนะฮะก็จะไปเล่นด่านใหม่ได้แต่ว่าเราจะต้องเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งนะอันนี้ก็คือปุ๊บก็หนึ่งถึงห้าอันนี้คือปุ๊บก็หกถึงสิบอันนี้ปุ๊บก็สิบเอ็ดถึงสิบห้าถ้าเราจะไปแก้ดาวที่สิบห้าเราจะต้องเล่นสิบเอ็ดถึงสิบห้าเลยนะครับมันถึงจะไปแก้ดาวของ ด่านที่สิบห้าได้นะครับ โอเคนะฮะเอาล่ะนะครับก็อันนี้คือมาอัดซ่อมนะครับในช่วงเริ่มแรกนะฮะต่อไปนี้จะเป็นอดีตนะครับอดีตก่อนที่ผมจะได้สี่สิบดาวนะครับผมขออนุญาต ย้อนกลับไปอดีตนะฮะโอเค และน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าจะไม่สามารถทำให้ถึงสี่สิบดาวได้นะครับผมเพราะว่าในแมปนี้นะครับมันมีตัวช่วยให้อยู่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมสองฝั่งนี้นะครับคืออันนี้กับนี้นะครับอ่าเราเข้ามานะครับจะมีไอเทมตัวช่วยนะครับอ่านี่นะฮะมันจะบวก speed นะครับผมเห็นไหมนะครับอ่าใช้หัวใจนะครับในการซื้อแล้วก็กด equip มันสามารถ equip ได้ทั้งหมดห้าชิ้นนะครับมันจะมีให้ใส่ทางซ้ายกับทางขวานะครับอ่ารวมกันห้าชิ้นตอนนี้ผมใส่ทางซ้ายสี่ชิ้นนะครับอันนี้จะเป็นบวก speed กับหัวใจนะครับส่วนทางขวาอีกชิ้นหนึ่งนะครับทางขวาตรงนี้จะเป็นบวก หัวใจกับบวก แม่เหล็กนะครับผมอ่านะฮะก็ผมแนะนำเลยนะครับให้มาซื้อตรงนี้เลยนะครับเอาเก็บหัวใจแล้วก็มาซื้อนะครับอ่าทำยังไงก็ได้ให้ speed มากกว่าตั้งแต่ สองจุดห้า ขึ้นไปนะครับจะเล่นง่ายมากนะครับสบายนะครับ easy เล่นแป๊บเดียวก็สี่สิบดาวแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมขาดอีกดาวเดียวก็จะครบแล้วนะครับอ่างั้นเราก็ไปกันเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเค คราวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เป็นไงนะครับ ผมได้มาแล้วนะสำหรับหมวกก็ อืม ก็ พอใช้ได้นะฮะ <laughs>